นะครับเป็นโรคของเส้นขนใช่ไหมครับดังนั้นการรักษาที่ตรงจุดที่สุดก็คือการใช้พวกเลเซอร์ กำจัดขนนะครับอาจจะต้องเป็นพวกในคลิปเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นตัวคูกาย Long Pulse เอ็น ดี แยก นะครับตัวนี้นี่ก็จะกำจัดขนได้ตรงจุดที่สุดนอกจากนี้จะเป็นพวกที่มีการใช้ปัจจุบันเยอะขึ้นก็คือกลุ่มพวกไดโอดเลเซอร์ ไอ พี แอล ก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะช่วยทำลายเส้นขนแล้วก็ ทำให้ผิวจุดต่างๆเรียบเนียนขึ้นนอกจากนี้เนี่ยหมอก็จะแนะนำในการทากรดวิตามิน A topical retinoid นะครับแต่ว่า topical retinoid บริเวณจมูกเนี่ย ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะมีอากาศโอกาสที่จะเกิดการระคายเคืองง่ายโดยเฉพาะซอกจมูกดังนั้นเนี่ยการเริ่มทาเนี่ยอาจจะทาเป็นวันเว้นวันหรือวันเว้นสองก่อนเว้นซอกจมูกนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการทามอยเจอไรเซอร์ ไปก่อนนะครับผมหากใครมีข้อสงสัยหรืออยากปรึกษาสามารถส่งรูปให้หมอให้คำแนะนำเบื้องต้นได้นะครับ ที่ Facebook นะครับหมอรุจชวนคุยครับผมขอบคุณมากครับ